สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2559 ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประหยัดน้ำช่วยชาติ สร้างจิตสำนึกที่ดีในการรู้จักใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า รวมถึงการรู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำค่ะ เช้าวันนี้ที่การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประหยัดน้ำช่วยชาติ โดยมีนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยเป็นประธานในการตัดริบบิ้นปล่อยขบวนรณรงค์การประหยัดน้ำซึ่งมีเสนาธิการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด รองนายกเทศบาลเมืองท่าช้าง รองนายกเทศบาลเมืองจันทบุรี หัวหน้าส่วนราชการและการประปาส่วนภูมิภาคจันทบุรี พร้อมด้วยอปพร.และเจ้าหน้าที่การประปา ร่วมเดินรณรงค์ช่วยกันประหยัดน้ำไปบริเวณเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี เนื่องด้วยสถานการณ์ต้นทุนน้ำขณะนี้กำลังย่างเข้าสู่ระดับวิกฤต โดยคาดการณ์ว่าจะเกิดภัยแล้งต่อเนื่องยาวนาน และรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมา รวมถึงกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางให้การประปาส่วนภูมิภาคดำเนินการป้องกันแก้ไขและรับมือกับภัยแล้ง ทั้งด้านแหล่งน้ำดิบ ด้านการผลิต ตามสโลแกนน้ำดิบมีน้อย ใช้สอยต้องประหยัด เพื่อให้ประชาชนเกิดจิตสำนึกที่ดี ในการรู้จักใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าโดยการเดินรณรงค์ประหยัดน้ำช่วยชาติในครั้งนี้เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันพร้อมกัน 234 สาขา 74 จังหวัด ตามสโลแกน น้ำดิบมีน้อยใช้สอยต้องประหยัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนเกิดจิตสำนึกที่ดี ในการรู้จักใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า รวมถึงการรู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำค่ะ